ครับวันนี้จะมาพูดถึงตัว Bancor หรือว่า BNT นะครับว่ามันมีโปรเจกต์เกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับมีความน่าสนใจยังไง โดย Bancor หรือ BNT เนี่ยก็จะมี Smart Contract ที่ใช้ในการจัดการแปลงโทเค็นแบบออนไลน์ได้นะครับ ซึ่งตัวโปรโตคอลนี้เนี่ยมันก็แปลงได้ง่ายแล้วก็มีความรวดเร็วนะฮะโดยที่เราไม่ต้องผ่านตัวกลางในการแลกเปลี่ยนต่างๆนะฮะโดยปัจจุบันเนี่ย BNT เนี่ยแล้วก็ Uniswap เนี่ยก็จะเป็นผู้นำเทรนใน DeFi แบบใหม่นี้นะครับ โดยเจ้าตัว BNT เนี่ยก่อตั้งโดย คุณ Yudi Levi นะครับ คุณ Eyal Hertzog นะครับ แล้วก็คุณ Galia แล้วก็คุณ Guy Benartzi นะครับในช่วงปี 2017 ที่ผ่านมานะครับ โดยจุดเด่นสุดๆของโครงการนี้นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นความง่ายดายในการแปลงโทเค็นนั่นแหละครับ โดยในตัวระบบนิเวศของ Bancor เนี่ยก็จะรองรับรูปแบบของโทเค็นไว้ทั้ง 2 รูปแบบนะครับ ก็จะมีทั้ง Liquid Token แล้วก็ Relay Token นะครับ โดยเจ้าตัว Liquid Token เนี่ยจะใช้เป็นเงินสำรองในระบบนะครับ ส่วนตัว Relay Token เนี่ยก็จะถูกใช้ในการ stake เพื่อทำให้มีความสภาพคล่องในตัวโปรเจกต์นะครับ ซึ่งเจ้าตัวโปรเจกต์นี้เนี่ยก็จะมีรายละเอียดสั้นๆ อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตอะไรในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำมาพูดมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมเพิ่มอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม